สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ FC ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาดูซุปมะเขือค่ะ อาหารเด็ดของครอบครัวค่ะซุปมะเขืออาหารพื้นบ้านค่ะตอนนี้คำพันธุ์คั่วพริกหอมกระเทียมค่ะ มะเขือต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปมะเขือก็ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แจ่วบักเขือให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้กินแจ่วบักเขือนำกันแซ่บๆค่ะ คั่วปรุงพันใส่น้ำมัน ประมาณ1 ช้อนชา ใส่น้ำมันลงไปด้วยจะได้หอมๆค่ะ ทำให้พริกทำให้กระเทียมทำให้หอมเรานี่หอม แจ่วบักเขือด้วยค่ะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นแจ่วบักเขือซุปบักเขือ แซ่บเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คั่วพริกให้สุกก่อน คั่วพริกเตรียมซุปมะเขือค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆนำกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวครูฤทธิ์จะนำมะเขือใส่ถาดมาให้ดูนะคะ ใส่น้ำปลาร้าถ้วยหนึ่งมะเขือ ถ้วยหนึ่งแล้วก็พริกที่เราคั่วอีกถ้วยหนึ่งนั่นแหละค่ะวัสดุอุปกรณ์ในการตำซุปมะเขือค่ะ บ่ยากจักเม็ดค่ะพี่น้อง ถาดพระเขาวางแล้วก็ วางอุปกรณ์ลงใส่ ให้ FC เราดูค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะคั่วให้หอมๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อซุปบะเขือค่ะซุปบะเขือ อาหารพื้นบ้านเฮานี่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บๆน้ำกันค่ะ สุกแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟให้เขาร้อนอยู่ในกระทะนี่เลยค่ะ นี่ค่ะปิดไฟไว้แล้วเราก็ เตรียมเครื่องเราค่ะ เตรียมเครื่องเรามาเลย นี่แหละค่ะ มะเขือ1ถ้วย เอามาดูกันค่ะ FC ค่ะคมพันต้มมะเขือเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ก็น้ำปลาร้า อันนี้ก็น้ำปลาร้าที่สำเร็จรูปนะคะ ก็จะเป็นพริกหอมกระเทียมที่คั่วเสร็จเรียบร้อยเอามาดูกันเลยค่ะ เอามาดูเลยนะคะ ตำพริกเลยค่ะ FC ค่ะตำพริกให้แหลกก่อน พริกหอมกระเทียมที่เราคั่วไว้อะค่ะ ซุปเปอร์ยากเลยเด้อค่ะพี่น้องซุปบะเขีย กินแรงค่ะ พริกให้ แหลกเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะให้ละเอียดเลย ไม่ถึงขนาดละเอียดหรอกค่ะ พอแล้วค่ะใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ โอ้เต็มครกแท้ๆมือนี่ เอามาดูค่ะนี่ค่ะ FC ค่ะ ตำมะเขือให้แหลก โอ้ซุปมะเขือใหญ่พี่น้อง กินเบิดครอบครัวแล้วเมื่อเนี่ย โอ้นะโอ้ โอ้พอแล้วค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ปึ๊บลงไปเลยค่ะ2 ทัพพีค่ะ น้ำปลาร้าที่ต้มแล้วก็น้ำปลาร้าสำเร็จรูปลงไปอีก1 ทัพพี รวมเป็น3 ทัพพีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ โอ้ ซุปมะเขือใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ โอ้โหเดี๋ยวคุณพันตักใส่ถ้วยรีวิวให้ดูนะคะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะซุปมะเขือซุปมะเขือค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะซุปมะเขือซุปมะเขือพ่นนะ ปื๊ดพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อพ่นนะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ FC ค่ะซุปมะเขือสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ ถ่ายให้ FC ดูในถ้วยในกะละมังเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดูซุปมะเขือนะคะปื๊ดปุ่นนะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ